สิบเอ็ด เทคนิคทำ portfolio ยังไงให้ปัง ข้อที่ หนึ่ง portfolio ของน้องๆ ต้องมีองค์ประกอบครบตามที่มหาวิทยาลัยกำหนด สอง ใส่กิจกรรมและผลงานที่เกี่ยวข้องกับคณะและสาขาที่สมัคร สาม ถ้ามีความสามารถพิเศษ ควรโชว์ความสามารถพิเศษที่เกี่ยวข้องกับคณะและสาขาที่สมัคร สี่ เนื้อหากระชับและตรงประเด็น ห้า เลือกใส่ผลงานที่คิดว่าโดดเด่น หก มีรูปภาพประกอบหรือกิจกรรม เจ็ด มีสารบัญ ช่วยให้กรรมการดูเนื้อหาง่ายขึ้น แปด เรียงผลงานตามไทม์ไลน์จากล่าสุดไปอดีต เก้า ใช้สีที่น่าดึงดูด สิบ ใช้ฟอนต์ให้เหมาะสม อ่านง่าย และข้อสุดท้าย สิบเอ็ด ไม่จำเป็นต้องใส่ข้อมูลผู้ปกครอง แต่ควรระบุเบอร์โทรและอีเมลของตัวเอง และที่สำคัญ อีเมลนี้ควรตั้งเป็นชื่อที่สุภาพหรือชื่อจริงนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ อี พี หน้า จะพาไปดูตัวอย่าง portfolio ที่เป๊ะและเข้าตากรรมการ ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามมดมีเกียร์ทุกช่องทางด้วยนะคะ บ๊ายบาย